วันนี้เวลา 7:20 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดรักษาอาการป่วยให้กับสุนัขเพศผู้ชื่อหมอกสายพันธุ์ผสมอายุ 7 ปีที่มาเข้ารับการผ่าตัดต้อหินที่ดวงตาขวาที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือสำหรับการทรงงานวิสัญญีและการผ่าตัดภายในห้องศัลยกรรมปลอดเชื้อตามขั้นตอนและมาตรฐานทางสัตวแพทย์ จากนั้นทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัขและทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด ทั้งนี้ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับต้อหินในสัตว์เลี้ยงเกิดจากการเปลี่ยนแปลงความดันในลูกตามีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงการไหลเวียนของเหลวในลูกตาไม่สามารถระบายได้ตามปกติประกอบกับลูกตามีการสร้างของเหลวอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้เกิดความดันในลูกตาคล้ายกับภาวะน้ำในลูกโป่ง โดยสัตว์ที่เป็นต้อหินจะมีอาการเจ็บปวดกระวนกระวายและแสดงอาการกลัวแสงเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรสังเกตอาการผิดปกติและควรนำไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาวิธีรักษาอย่างเหมาะสมซึ่งหากรักษาตั้งแต่ระยะต้นจะสามารถควบคุมอาการได้โดยไม่ต้องผ่าตัดนำลูกตาออก